พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 93 ลำดับที่ 19 โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ 6 กันยายน 2559 มีชื่อเรื่องว่า อย่าหลงทาง
วันนี้เป็นวันที่6อังคารที่6กันยายนพุทธศักราช 2559 วันนี้ฝนตก ตั้งแต่ เกือบ ตีหนึ่งตีสองมามั่งหลวงพ่อก็ดูฟังดูแล้วมันเหมือนกับลินพลำๆมาถึงตอนเช้านี่ก็ยังลินอีก แต่ฝนตก ได้แต่ความชุ่มฉ่ำ ความชุ่มชื้น แต่น้ำคงไม่ได้เพราะว่าฝนตก ไม่ได้น้ำได้เนื้อ ฝนตกมีแต่ความ ชุ่มฉ่ำร่มเย็นก็ดีดีกว่าไม่ตกนะ ถ้าให้ตกเลยตกไปเลยแล้วก็หยุดไปอันนั้นดีกว่า อันนี้ตกลิน ใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย ดูทำท่าจะตกตลอดทั้งวันจะละมั่งวันนี้นะ แล้วก็วันพระวันนี้ พระของเรา46ลงมาชั้น32งดไป14องค์ดูแล้วบางตาวันนี้ แล้วก็วันพรุ่งนี้ ทางนายอำเภอนายูงมานิมนต์พระนะ มานิมนต์พระวัดเรา คงจะไปฉันที่ว่าการอำเภอทำบุญที่ว่าการอำเภอ นิมนต์พระวัดเรา9รูป เพราะนั้นถ้าไม่มีอะไรหลวงพ่อคงจะไปฉันที่อำเภอนะวันพรุ่งนี้ วันที่7นะ จะไปฉันที่ที่ว่าการอำเภอ นิมนต์พระ9รูปนะเพราะว่าเป็นวันครบรอบที่ตั้ง ที่ว่าการอำเภอนายูง ได้ยินท่านพูดอย่างนั้นเมื่อวานนี้ตัวของท่านเองมานิมนต์ท่านนายอำเภอนะอำเภอนายูง แล้วก็ เมื่อวานประชุมพระนะเมื่อวาน แต่ตามไม่จริงการประชุมพระของวัดเรานะก็รู้สึกว่าห่างเหมือนกันนะ พระเณรลูกหลาน ไม่เหมือนสมัยหลวงพ่อไปอยู่กับองค์หลวงตา ไปอยู่หลวงตาใหม่ๆภาระของท่านคนก็ยังไม่มาก อย่างว่าคนไม่มากนะ สมัยหลวงพ่อเขาไปอยู่ใหม่ๆ คนน้อย แต่ละวัน ไม่มีใครมาหรอกมีแต่คนรู้จักมักคุ้น มาส่งอาหารบ้าง มาส่ง สิ่งของถวายองค์หลวงตาบ้างลักษณะอย่างนั้นนะ เพราะนั้นหลวงตาจึง3 วันบ้าง5 วันบ้าง7 วันบ้างมีการประชุม ที่หลวงพ่อไปอยู่ใหม่ๆท่านก็ให้ธรรมะ อบรมพระ ในวัด อย่างเผ็ดร้อนเหมือนกัน เพราะว่าพระในรุ่นเก่าก็ไม่กี่องค์อย่างที่ว่านะ โดยมากเป็นพระฝรั่งแล้วก็พระไทยก็ มี รุ่นเก่าๆรู้สึกว่า ล้มหายตายจากไป ตามไม่จริงถ้าเป็นรุ่นเก่ายังเหลือทุกองค์ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาก็คงจะมากมาย แต่ในรุ่นเก่าๆรู้สึกว่าไม่มากดูแล้วนึกย้อนหลังดู ยุคสมัยหลวงพ่อเข้าไปศึกษา พระรุ่นเก่านั้นต่าง ก็ล้มหายตายจากไปก็มีสิกขาลาเพศไปก็มี แล้วก็หายเงียบไปก็มีไม่รู้หายไปไหน ยุคของหลวงพ่อ มีแต่ยุครุ่น ช่วงหลวงพ่อจะออกมา จะออกจากหลวงตา มียุคท่านนพดลพวกท่านชิดท่านเฉลิม ท่านนพดล เนี่ยรุ่นนี้มีมากยังเหลือมากรุ่นนี้ รุ่นที่หลวงพ่อจะออกมาเนี่ย กับรุ่นนี้ก็ประมาณ30 กว่าพรรษา30 กว่าพรรษาพระรุ่นนี้ นี่แหละการประชุมของหลวงตาสมัย หลวงพ่อเข้าไปใหม่ๆเข้มข้น แต่ว่าก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าหลวงพ่อเข้าไป ฟังดูแล้วยิ่งเข้มข้นใหญ่ <laughs> ทำไมว่ายิ่งเข้มข้นใหญ่ ท่านสอบอารมณ์ด้วย พอไปเป็นไงภาวนาองค์นั้น องค์นี้เป็นไงภาวนา บางทีองค์ ภาวนาไม่เป็นพูดไม่เป็นอีกต่างหาก ก็ไม่รู้จะพูดยังไงสะดุ้งสะเดิด กลัวท่านก็กลัวทีนี้ มันมีเหตุพอมันมีเหตุท่านก็เลยจุดถามเรื่องภาวนา มีแต่ว่าให้ภาวนานะพระทุกองค์ มาอยู่ที่นี่เนี่ยอย่ามาเป็นหมูนอนอยู่ในวัดไม่ได้นะ ต้องมาเป็นพระนะต้องตื่นตัวอยู่เสมอ เหมือนกับแม่ เนื้อ ระวังนายพราน พร้อมที่จะ กระโจนลุกขึ้นมาและกระโจนข้างหน้าเลย ระวังนายพรานระวังสัตว์ร้าย คือแม่เนื้อมันจะนอนมันต้องเตรียมพร้อมมาอยู่ นี้ก็เหมือนกัน พระ ที่เข้ามาบวชมาอยู่ปฏิบัติธรรม อย่าไปนอนจมนอนใจไม่ได้นะตั้งอกตั้งใจภาวนาตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เตรียมระวังกิเลสราคะโทสะโมหะ ที่เป็นนายพรานมันจะมายิงมาส่อง ใจของเราเพราะนั้นเราต้องระวัง อย่าให้กิเลส ฝ่ายต่ำฝ่ายหยาบ เข้ามา ทำร้ายเรา ต้องระวังเหมือนกับ แม่เนื้อ ระวังนายพราน อันนี้เราฟังเทศองค์หลวงตาเราจะได้ยิน ธรรมเทศนาของท่าน นี่ขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกองค์ เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ให้เป็นผู้ตั้งใจ สั่งสม อันไหนคือคุณงามความดี ให้สั่งสมภาวนานะพูดง่ายๆพวกเรามาภาวนานะ พวกเราไม่ได้มาทำอะไรมาอยู่วัด ไม่ได้มาเพื่ออยู่เพื่อกินเพื่อ หาลาภหายศ หาสรรเสริญให้เคินคนเยินยอ เราไม่ได้มาเพื่ออย่างนั้น ให้เราศึกษา ในธรรมลิขิตของครูบาอาจารย์มีหลายๆองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ธรรมลิขิตขององค์หลวงตามหาบัว แล้วก็ธรรมลิขิตครูบาอาจารย์หลวงปู่ล่าหลวงปู่ต่างๆถ้าเราอ่านศึกษาแล้วเราบวชมาเพื่ออะไรมันมีจุดมุ่งหมายนะ ไม่ใช่บวชมาเพื่อเล่นๆหลอกๆลวงๆไม่ใช่ เราบวชมาเพื่อเสาะแสวงหาทางพ้นทุกข์ ในวัฏสงสาร จะไม่มาขอเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ในใจของพวกเราต้องศึกษา พอศึกษาแล้วกันนะเดินตามแนวแถว ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินมา เดินตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านเดินอย่างไร จุดมุ่งหมายจุดมุ่งมั่นจุดยืน จุดสูงสุด ของพระธรรมคำสอนของพุทธะนั้นคืออะไร ให้เราศึกษา และก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน ท่านเดินไปสู่จุดสูงสุดของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าพวกเราได้ศึกษาพระธรรมคำสอน ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้ว ถึงท่านจะเดิน ไปทางไหนแต่จุดดิ่งจุดสูงสุดของท่าน ไปถึงจุดนั้น เหมือนกับพวกเราท่านทั้งหลาย จุดมุ่งหมายของเราคือกรุงเทพเป็นจุดศูนย์กลาง ถึงเราจะอยู่จันทบุรี อยู่แดนเขมรหรืออยู่หนองคาย หรืออยู่แม่ฮ่องสอน หรือจะอยู่ ทางภาคใต้ เราก็เดินทางเข้ามาสู่ จุดที่มุ่งหมายของเราคือกรุงเทพมหานคร นี้ก็เหมือนกัน ถึงเราจะปฏิบัติให้ทานรักษาศีลภาวนา ประกอบคุณงามความดี อยู่ในสถานที่ใดก็ตาม ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะท่านชี้นำให้พวกเรา มุ่งหวังคือพระนิพพาน ที่จะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารให้ดิ่งถึงพระนิพพานเนอะ นี่แหละ เพราะนั้นให้พวกเราศึกษาทีนี้องค์หลวงตามหาบัวธรรมลิขิตของท่านจะเป็นองค์ไหนก็ตาม ท่านจะพูดถึงจุดนี้ ทุก ขบวนการ เรียกว่าที่ความมุ่งหมายมุ่งมั่นของท่านแล้ว นี่แหละ อันนี้ให้พวกเราศึกษา ในเมื่อศึกษาเข้าใจแล้วก็เนี่ยเราจะทำ ปฏิบัติอย่างไร จะทำคุณงามความดีอย่างไร ประกอบคุณงามความดีอย่างไรให้ทานรักษาศีลภาวนา ปฏิบัติมากน้อยอย่างไรแค่ไหน เราต้อง เน้นไปทางจุดนั้น ถึงจะรักษาศีลเสร็จแล้วก็นั่งภาวนา เนี่ยการนั่งภาวนาเนี่ยแปลว่าเดินใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะ พอนั่งภาวนาทำให้จิตใจให้สงบ พอจิตใจสงบเท่านั้นแหละ นั่นแหละ แปลว่า หยุดนิ่ง รู้จักแนวทางแล้วเห็นหนทางแล้วทีนี้ ถ้าจิตยังไม่นิ่งจิตยังลวนเลอยู่นะมันหาไม่เจอนะ ไม่รู้ไปทางไหนคลำหน้าคลำหลังเหมือนกับ เราไม่รู้จัก ทางเดิน ที่จะสู่มรรคผลนิพพานนะจับทิศทางยังไม่ถูกนะ ไม่รู้จะเดินทางไหน แต่เมื่อเราทำจิตใจให้สงบแล้วนะแปลว่าเดินมาจุดมาถึงจุดต้นทางแล้วนะ เมื่อจิตใจสงบเนี่ย ต้นทาง จากนั้นก็เดิน วิธีการเข้าสมาธิ เข้า เวลาออกจากสมาธิ แล้วก็วิธีการสังเกตดูวิธีจิตจะเข้าสู่ความสงบ และก็วิธีการออกจากความสงบ เราต้องใช้แนวความคิดจากนั้นก็เดินวิปัสสนาแหละท่าน วิปัสสนาคิดยังไง จึงจะเป็นวิปัสสนา คิดยังไง จึงจะ ถูกต้องเป็นธรรมเกิดความเบื่อหน่ายคลาย เนี่ยที่แรกมันก็ต้อง ก่อนจะเป็นวิปัสสนา ท่านก็ว่าต้องเป็นวิปัสสนึกซะก่อน นึกคิด ตรึกตรองไตร่ตรอง หาเหตุผล ไม่ใช่ว่ามันจะออกเป็นวิปัสสนา พอเป็นสมาธิแล้วไม่ใช่ว่าจะโดดผางออกไปเป็นวิปัสสนา หลวงตาว่าน้อยมากไม่มี ถึงขนาดนั้นละ เพราะนั้นเวลาจิตใจของเราเข้าสู่ความสงบแล้วนะ ต้องถอนออกมาจากความสงบ แล้วก็มาวิปัสสนึกตรึกตรอง ตรึกตรองไตร่ตรอง หาเหตุและผล ในเมื่อ หาเหตุและผลรู้จักเงื่อนที่เราจะพิจารณา ท่านให้พิจารณาอะไร จุดนี้แหละจุดมุ่งหมายของพุทธะ ท่าน มีมากหลากหลาย ที่ท่านจะให้พิจารณา แต่เอาเถอะนะ เมื่อเราบวชเข้ามาเป็นพระบวชเข้ามาใหม่ เป็นสมณเณรบวชเข้ามาใหม่ พระพุทธเจ้าให้ พิจารณา กรรมฐานห้า กรรมฐานห้าก่อนเพราะนั้นให้พวกเรายึด กรรมฐานห้าของพระพุทธเจ้าเนี่ยเกสาโลมานาขาทันตาตาโจนะ เกสาผมโลมาขนนาขาเล็บทันตาฟันตะโจหนัง แต่เนี่ย อันนี้คือให้วิปัสสนึกนึกดูสภาพของผมสภาพของขนสภาพของเล็บสภาพของฟันสภาพของหนัง ให้ดู สภาพมันที่มันเป็นอยู่ของหนัง หนังของเราเนี่ยถ้าไม่ ชำระไม่ ฟอกสบู่ ไม่อาบน้ำเป็นยังไง นี่แหละร่างกายของเรา ผลที่สุด เมื่ออายุมากเข้าไปแล้วแก่เฒ่าชราเข้าไปแล้วนะ เป็นยังไงเหี่ยวย่นไปหมด ผลที่สุดก็ถึงจุดจบ ของมัน นี่แหละการพิจารณา กรรมฐานห้าเนี่ย ไม่ใช่พิจารณาดูเฉยๆจบเพียงแค่นั้นไม่ใช่ดูจนตลอดจนถึงจุดจบของมัน และเมื่อมันเกิดขึ้นมาใหม่มันเกิดมาอย่างไร และขณะที่มันตั้งอยู่ในขณะนี้นะดูกายของเราขณะนี้นะมันเป็นยังไง แล้วต่อไปภายภาคหน้านะดูกายคนอื่นมา ดูร่างกายของปู่ย่าตายายมาเปรียบเทียบ เราคงจะเดินไปตามแนวแถวปู่ย่าตายายพาเดินนี่แหละ อันนี้ก็คือวิปัสสนาเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆองค์เนื้อพระลูกหลานศรัทธาญาติโยม นี่แหละคือวิธีการภาวนาสรุปแล้วก็คือไม่ให้หลงโลกหลงทางนั่นแหละ อย่าไปติดอยู่ในโลก ถึงจะอยู่ ก็เถอะเราเกิดมาแล้วเนี่ย เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว จะทำยังไงได้ แต่ไม่อดไม่กินอาหารเฉลยมันก็ไม่ได้ ไม่หายใจเฉลยก็ไม่ได้ เราก็ต้องเลี้ยงมันไป พอเลี้ยงมันไปเลี้ยงร่างกายไปแต่อย่าไปหลงมันนะ เหมือนกับลูกหลานเกิดขึ้นมาใหม่ ใหม่ๆก็ไม่เท่าไหร่ พอลูกหลานใหญ่ขึ้นมายิ่งรักยิ่งหลงลูกหลานเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะใหม่ๆเราก็ยังไม่รู้จักร่างกายคืออะไร พอต่อมาเป็นหนุ่มเป็นสาวในหลงในร่างกายของตนเองเลย นี่แหละมันหลงพอมันหลงเท่านั้นนะตัวนี้เราไม่ดีนะ เพราะนั้นถึงจะเลี้ยงขนาดไหนก็เถอะอีกสักวันหนึ่ง มันก็ต้องไปตามสภาพของมัน อย่าไปหลงร่างกายเนื้อใจเนอะเนี่ย สิ่งเหล่านี้ถ้านอกจากธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่รู้จะเอาหลักไหนมาสอนเหมือนกันนะ หลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ย ท่านให้โอปนยิโกโอปนยิโกให้มองตนเองให้ดูตนเอง ให้ใคร่ครวญทบทวนในตนเองทบทวนในใจของตนเอง สรุปแล้วก็คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ยให้เห็นตามความเป็นจริง เป็นจริงอย่างไรให้เห็นอย่างนั้น จากนั้นใจก็จะได้ถอน ความยึดมั่นถือมั่นเกิดความเบื่อหน่ายคลาย จิตใจก็จะหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสในที่สุด นี่แหละคือหลักธรรมคำสอนของพุทธะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆคนทุกๆท่านนะ ถึงยังไงก็ให้ทบทวนในแนวความคิด ตัวนี้แหละ ทบทวนหลายครั้งต่อหลายหนผลที่สุดก็จะเห็นตามความเป็นจริงแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น เพราะ ถ้าเราต้องการ หลักเหตุหลักผลอยู่แล้วจะพิจารณาไปยังไง พี่ไปพิจารณาไปยังไงกัน มันออกจากหลักเหตุผลมีตกยกยอปอปั้นไปเรื่อย ยกปอยอปอปั้นมันเป็น มันทำไปยกยอปอปั้นไป มันไม่ใช่ของจริงเพราะมันไม่ใช่ของจริง มันจะไปยกยอปอปั้นได้ขนาดไหน ผลที่สุดมันก็ กลับมาที่เก่าอีกอย่างเก่าถ้าเห็นตามความเป็นจริง นี่ เมื่อเห็นตามความเป็นจริงถึงจะมากหรือน้อยเนี่ย มันจะมีความ รู้สึก นึกคิด รู้เห็นตามความเป็นจริงเจอนั้นจากนั้นก็วาง รู้จักสถานะรู้จักการปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น นี่แหละคือหลักธรรมอยู่ในจุดนั้นนะพวกคณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลาน ตอนนี้ไปรับพรนะตอนนี้นะ